ครับเทคนิคมอเตอร์นะ วันนี้อยู่งานสร้างหม้อน้ำอีกแล้วครับ มาดูของเก่ากันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อน้ำ ทองแดงนะครับ ให้ดูสภาพนะฮะตัวนี้คือมันใช้ไม่ได้แล้ว นะครับ รังผึ้งก็ตัน ข้างในก็ตัน ตันนอก ตันนอก ตันใน ท่อผุ ปากผุฝาผุนะครับ โอ้ดูนะ นี่ครับ นี่ ใช้งานไม่ได้แล้ว สร้างใหม่เป็นอลูมิเนียมทั้งใบ เดี๋ยวผมไปดูให้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ว่าสร้างใหม่แล้วเป็นไงนะครับมาดูตรงนี้ก่อนนะฮะ โอเคนี่ครับเป็นหม้อน้ำที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ เป็นงานอลูมิเนียมทั้งใบนะให้ดูความสวยงามนะครับ แล้วก็ ปีกเราก็ ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม งานอลูมิเนียมทั้งใบรังผึ้งนะครับ เป็นตาวีนะฮะ อย่างหนาเลยผมไม่ดูความหนา นี่ฮะความหนา ยิ่งหนายิ่งระบายความร้อนได้ดีนะครับผม ตัวนี้เสร็จที่เรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างครับ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นฟอร์คลิฟท์รุ่นเก่ารุ่นโบราณนะ แล้วเดี๋ยวผมก็มีทีมงาน packing นะครับ ใส่กล่องใส่อะไรอย่างดี แล้วก็นำส่งลูกค้านะครับผม โอเคขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมีตัวไหนใหม่มาแปลกๆผมจะถ่ายให้ดูใหม่ครับ